ครับ กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจ เพื่อนเกษตรกร เพื่อนเกษตรกรรม เพื่อนพ้องน้องพี่ FC เสน่ห์จันทน์ ท่านที่รักความสวยความงาม ด้านไม้มงคล รักการปลูกเสน่ห์จันทน์พี่น้องบางบ่าย สวัสดีสุภูสุคนนะครับเนาะ เกษตร Max Grow ชาแนลครับ ร่วมกับสวนเสน่ห์จันทน์บ้านท่าเยี่ยม หจก.ซีรันพีพีฟาร์มเวิร์น สากเหล็กพิจิตร เพจเพื่อนเกษตรพริกไทยซีรันพีพี แมกกาฟี่กาแฟสดรสเข้ม เต็มรสชาติกาแฟแท้ ให้การสนับสนุนรายการในช่วงนี้ครับ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ครับ เป็นวันเสาร์ที่เท่าไหร่เฮ้ย ที่ 8 บ่ <laughs> ฮะ วันเสาร์ที่ 10 ผมตั้งวันผิดแต่มั้ง ถ้าว่างั้นนะ ใครอยู่ในรายการนี้บอกนะครับว่าเป็นวันเสาร์ที่เท่าไหร่ <laughs> ผมน่าจะตั้งวันที่ผิดไปเลย <laughs> ก็จะขอขอบคุณขอบคุณยิ่งครับ หากพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ ซึ่งติดตามรายการนี้อยู่ จะมีส่วนร่วมในการจัดทำรายการ แนะนำผลการรับฟังเข้ามา ท่านรับฟังอยู่ที่ไหน จากช่องสัญญาณใด เราใช้ระบบไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชัน Prism เผยแพร่สัญญาณออกอากาศ 2 ช่องทางพร้อมกัน ทั้งทาง Facebook และก็ทาง YouTube หากท่านคอมเมนต์เข้ามาว่าอยู่ที่ไหนชัดเจนดีไหม เสียงคนพูด เสียงดนตรี <laughs> พอดีกันหรือเปล่า ก็จะขอบพระคุณยิ่งครับพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้เป็นการอัปเดตสถานการณ์เสน่ห์จันทน์ <laughs> ซึ่งจากไปนาน กลับมาก็ยุบไปหลายต้นครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูหน่อยนึง เป็นห่วงที่ต้นนี้ ใบขาดไปเลย เสน่ห์จันทร์บุษราคำครับ ด่างฮาร์ปแล้วก็ด่างวาเกียว นมัสการครับท่านหม่อมเอฟ เจริญพรวันเสาร์ที่10ครับ เดือนมิถุนาคม 2566 พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่11แสดงว่าเมื่อคืนนี้ต้องเป็นวันจันทร์ที่12แน่ๆเลย <laughs> วันพระ เสียงพูดเสียงดนตรีพอดีไหมอาจารย์ เสียงคนบอกเนี่ยนะกับเสียงดนตรีมัน อาจจะดังแฮงกว่ากันนะหรือว่าพอดีแล้ว ผมให้แอดมินมอนิเตอร์ให้เขา <laughs> น้องคลองละเอียดเสียงพูดเสียงดนตรีพอดีเอาละชัดเจน เข้าเรื่องได้ <laughs> มีไปล่ะ เนี่ย ใครยังไม่มีครับรีบซื้อรีบหารีบคว้าเลย เหลือเพียงต้นเดียว ซึ่งยังคงค้างกระแส อยู่ชั่วนิรันดร์คือเสน่ห์จันทร์ บุษราคำ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่11 มิถุนาคม 2566 เป็นวันพระ แสดงว่าเมื่อคืนนี้วันจันทร์ที่12แน่นอน <laughs> น่าจารย์เนาะ ผมพูดถูกไหมนะ ถ้าพูดผิดขออภัยเด้อผิดใจขอโทษ <laughs> เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ของผมนี่ เป็นมหาโพธิ์ทองแล้วสมบูรณ์ ออกใบสีทองอลามตา นี่เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ เป็นมหาโพธิ์ทองแล้ว อันนี้เหลืองโบราณ เสน่ห์จันทร์เหลืองโบราณ เป็นเสน่ห์จันทร์อีกต้นหนึ่งซึ่งหลายคนอยากมีไว้ในครอบครอง หลายคนก็ซื้อมาแต่ก็ไม่ใช่เสน่ห์จันทร์เหลือง เสน่ห์จันทร์เหลืองนี่เป็นเสน่ห์จันทร์ซึ่งมี พลานุภาพ มีพฤกษานุภาพ เป็นว่าน แล้วก็เป็นไม้ พฤกษามงคล ตระกูลเสน่ห์จันทร์อยู่ในสกุลโฮมาโรเวนา วงอาราซีอีวงบุกหรือวงบอล มีกลิ่นหอมร้อนแรง หอมเย็น ทั้งเย็นทั้งร้อนอยู่ด้วยกันเป็นกลิ่นที่ผสมผสานอย่างลงตัว เป็นหนึ่งในมวลสารศักดิ์สิทธิ์ซึ่งนำมาประกอบ เป็นวัตถุมงคลในการสร้าง วัตถุมงคล พระเครื่อง รูป นางกวัก หรือวัตถุมงคลต่างๆที่เป็นเนื้อผงเนื้อว่าน จะขาดไม่ได้เลยซึ่งเสน่ห์จันทร์เหลืองพี่น้องปองป่าย จึงเป็นเสน่ห์จันทร์ซึ่งน่ามีไว้ในครอบครอง กำลังสวยเบ่งบานตะการตาครับสู้แล้งสู้ฝนสู้หนาว <laughs> ขนาดเจ้าของไม่อยู่เนี่ย เจ้าของไม่อยู่หลายต้นยุบไปครับเนี่ยโกเมนยุบ โกเมนผมยุบเป็นแถบเลยเพราะว่าน้ำไม่ถึง พอดีฝาก หลานดูแล แต่เสน่ห์จันทร์ต้องเข้าใจเขานะครับบางทีบางช่วงต้องรดน้ำเช้าเย็น บางทีต้องงดน้ำ อันนี้เสน่ห์จันทร์ทอง ทอง SP ทองใหญ่ กำลังจะออกสีทองครับ อันนี้คือทองโบราณ ทองโบราณนี่เดี๋ยวผมจะต้อง เร่งสีทองแล้วออกแดด นะครับ ส่วนไม้ต้นหนึ่งซึ่งยังค้างกระแส ยังอยู่ได้ตลอดกาล เดี๋ยวออกไปดูกัน ลกหมดแล้วร้านกาแฟนะ ต้นนี้ครับ บอนกระดาษด่าง อันนี้มีหลายอย่างอยู่รวมกันนะทั้งด่างวาเกียว แล้วก็ด่างฮาร์ป นี่สวยงามมาก ถ้าเป็นช่วงเมื่อปีที่แล้วนะ ต้นปีที่แล้ว ไซส์นี้สีแบบนี้ครับไม่ต่ำ200,000นะครับ แล้วก็ลูกหลานเต็มคอเลยนะซื้อเฉพาะต้นไปเลี้ยงไข่ก็ยังคุ้มเลย นี่คือบอนกระดาษด่าง แล้วก็ด่างสวยด้วย ซึ่ง ช่วงต้นปีที่ผ่านมาอยู่บนดาวอังคารครับ ต้นนี้จะอยู่ที่ประมาณ200,000ไซส์นี้นะ อันนี้เป็นหูช้างด่างเหลือง หูช้างด่างเหลืองราคาแพงกว่าบอนกระดาษด่าง ถ้าไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ180,000เล็กกว่านี้120,000 <laughs> วันนี้ใครอยากได้บอกเด้อ จะ พาขึ้นยานอพอลโลไปซื้อบนดาวอังคาร <laughs> อันนี้เป็น ออดิบ ออดิบด่างนี่ออดิบผมก็ด่างสวยนะออดิบเนี่ย อันนี้เป็นบอนกระดาษด่าง ส่วนต้นนี้ หงสุวรรณ หงสุวรรณก็เป็นไม้อีกต้นหนึ่งซึ่งน่าเล่น น่ามีไว้ในครอบครอง เป็นความงามของธรรมชาติ รังสรรค์ แต่งแต้มสีสัน ให้ออกมาสวยงาม อันนี้เป็นหยาดฝน หยาดฝนนี่ก็สวย หยาดฝนหายากอยู่นะครับ ไม่ใช่หงเหินนะ ตะละแม่กุสุมา ตะละแม่กุสุมาก็ใบกำลังสวย สีแดงขอบเขียวสวยงาม อ่ะเดี๋ยวเราไปจบที่เสน่ห์จันทร์ อันนี้เพชรพันล้าน เพชรพันล้าน ช่วงสมัย เสน่ห์จันทร์ดังๆหรือว่าบอนสีดังๆเนี่ยเพชรพันล้านก็ยังอยู่ในกระแสตลอด ชื่อเขาได้นะครับเพชรพันล้าน เดี๋ยวจะต้องทำการแยก บอนกระดาษด่างต้นนี้ จะรักษาสายพันธุ์นี้ไว้เพราะว่า ด่างฮาร์ป แล้วก็สวยงามมาก แล้วก็จะขยายหงสุวรรณนี้ไว้เพราะว่า เต็มกระถางแล้ว หยาดฝน นะครับไม้ที่ยังค้างกระแสนี้กวัก ด่าง โหสวยงามมากเลยนะ ใบด่างด้วย อันนี้ก็เป็นบอนกระดาษด่างอันนี้เป็นหูช้างด่างเหลือง นี่หูช้างด่างเหลือง โอเคเดี๋ยวเข้าไปจบที่เสน่ห์จันทร์ครับวันนี้ ก็จะกลับมาบูรณาการใหม่สำหรับลงนี้นะครับ จะทำเป็นลงให้มันกันน้ำกันฝนได้แล้วก็ ใส่สเปรย์หมอกเข้าไป เสน่ห์จันแดง โบราณ ขนาดแท้ แดงโบราณจะต้องหลังใบสีแดง ใบออกใหม่สีแดง ใบแก่จะมีขีบสีแดง กลิ่นหอมเย็นครับเสน่ห์จันแดงกลิ่นหอมเย็น มหาโพธิ์ทอง แล้วก็จะมีสีมหาโพธิ์ อันนี้มหาโพธิ์ทอง เสน่ห์จันเหลืองโบราณนี่เป็นเสน่ห์จันทร์ซึ่ง หายากอยู่ระดับหนึ่ง เป็นทั้งสมุนไพร คู่กับดำต่อเกียรติ มีฤทธิ์ร้อนแรง สามารถชงดื่มเป็นชาได้ ส่วนดำต่อเกียรตินั้นสามารถ ตากแห้งหมาดๆหรือแห้งเลย บดสักหน่อย มวนเป็นบุหรี่ป้องกันไซนัส รักษา โรคทางเดินหายใจ เสน่ห์จันทร์เหลืองเป็นไม้มงคล โบราณ นาการ เป็นไม้ซึ่งคนโบราณยอมรับว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ซึ่ง มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม แล้วก็นิยมใช้การ นำมาประกอบเป็นวัตถุมงคลในการสร้างพระผงเนื้อว่าน ต่างๆต้องมี เสน่ห์จันทร์เหลือง ผสมเป็นมวลสารด้วยทุกครั้ง ก็จะเพิ่มความเข้มขลัง เพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยมเพิ่มอุดมมงคล แล้วก็มีเสน่ห์กับคน ครอบครองวัตถุมงคลนั้นๆซึ่งมีส่วนผสมของเสน่ห์จันทร์เหลืองและไซ จะทำไปเดินทางก็ตลอดปลอดภัยจะทำมาค้าขายก็ เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยพี่น้องฟังไป เนาะ ต้นนี้ ถ้าใครยังไม่มี ขณะนี้เวลา เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา เขาจะกลับมาดังอีกรอบหนึ่ง ประมาณสิงหาสำหรับไม้ เสน่ห์จันทร์บุษราคำ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ซึ่งมีความด่างในตัวจะกลับมาดังอีกรอบหนึ่ง ประเภทประกายดาว ประกายดาวบุษราคำ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ขาวยังอยู่ย้าง ค้างฟ้า ยังไม่ตก นะครับ วันนี้โทรมไปหลายต้น ผมก็จะกลับมาบูรณาการใหม่ <laughs> หลังจากไปทำแปลงพริกไทยเสร็จที่ร้อยเอ็ด ก่อนจะไปทำที่แปลง ชุมแพจะต้องกลับมาทำ ร้านกาแฟใหม่ปลูกต้นไม้ไว้ใหม่แล้วก็เดินระบบน้ำ ก่อนที่จะเดินทางไปต่อที่ชุมแพอีกประมาณ6 เดือน ที่ร้อยเอ็ดเรากะ3 เดือนไม่เสร็จ เดี๋ยวก็กลับไปครับ อีกวัน2 วัน ครับสำหรับนี้ต้องขอขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ FC เสน่ห์จันทร์ FC ไม้มงคลและก็ FC พริกไทย ซึ่งติดตามรายการทั้งช่วงไลฟ์สดและก็ติดตามย้อนหลังทั้งทาง Facebook และก็ทาง YouTube ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกที่ทั่วไทย ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย หากช่วงไหนดีมีประโยชน์ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหากไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารช่วงสำคัญต่างๆที่เราจะนำมาฝากท่าน เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นห่วงของต้นไม้แต่ละชนิด ห่วงนี้ที่จริงอยู่ในช่วงของพริกไทย ไม้ เครื่องเทศ และก็เป็นไม้เศรษฐกิจ แต่กลับมาที่บ้านก็อยากอัปเดตสถานการณ์พริกไทยให้ท่านดู สำหรับนี้ขอนำรายการจากลาพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ไปก่อน ต้นนี้ยังอยู่ <laughs> รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าก็เป็นไม้สวยอีกต้นหนึ่งครับ ชื่อก็งามนามก็เพราะ รูปงามนามเพราะ รวยล้นฟ้า อยู่ในตระกูลไม้พุ่มทรงแจ้ ผมจำชื่อวงไม่ได้แต่เป็นไม้มงคล นามว่ารวยล้นฟ้า สวนเสน่ห์จันทร์บางแค โดยคุณพิรพัฒน์ ให้มาเป็นที่ระลึก ยังสวยครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางเบอร์ใหญ่ขึ้นกว่านี้ เพื่อว่าเตรียมให้เขาหน่อเขาโต ถ้ากระถางเล็กหน่อจะไม่ค่อยแตกนะครับต้องเปลี่ยนกระถางเบอร์ใหญ่ พอเปลี่ยนเบอร์ใหญ่ไซส์ใหญ่ขึ้น เขาจะแตกกอให้เราแบบนี้ ถ้าเราเปลี่ยนกระถางเบอร์ใหญ่เขาจะขยายหน่อ อันนี้ถ้ากระถางยังเล็กหน่อจะไม่ค่อยแตก นะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านรักต้นไหนชอบต้นไหนให้ท่านเปลี่ยนกระถาง เพราะฉะนั้นกระถางที่จะนำมาเปลี่ยนคือให้เป็นกระถาง ทรงสอบ ที่สามารถเปลี่ยนดินได้ง่าย นี่เดี๋ยวผมจะต้องหากระถางใบใหญ่มาเปลี่ยนรวยล้นฟ้าไว้เพราะว่ารวยล้นฟ้าที่นี่มีต้นเดียว เป็นไม้งามอีกต้นหนึ่ง ขอบคุณสาวพิรพัฒน์ จากสวนเสน่ห์จันทร์บางแคครับให้มาตัวนี้ ครับวันนี้นะขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกเพศทุกวัยทุกที่ทั่วไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับที่เข้ามาติดตามช่วงไลฟ์สดและก็รายงานผลการรับฟัง เข้ามายังรายการขอบคุณหม่อมเอฟพระ พีรพัฒน์ขันติสาโร <laughs> จากวัดบ้านหนองคองตำบลโคกลาบ จตุรพักษ์พิมาน101ติดแปลงพริกไทย <laughs> แล้วก็ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่อีกหลายเสียงหลายสายครับซึ่ง ติดตามอยู่ แต่ไม่ได้คอมเมนต์หรือว่าแท็กเข้ามาก็ขอขอบคุณขอบคุณยิ่งครับหากที่กดไลค์หากใช่กดแชร์ หากอยากไม่อยากพลาดข้อมูล เพิ่มเติมทุกช่วงกดติดตามครับ วันนี้ขอนำรายการจากลาไปก่อนขอความสุขสวัสดีครับจงมีแก่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ FC เสน่ห์จันทร์ FC ไม้มงคล FC พริกไทย แล้วก็ FC สายเกษตรทุกท่านทุกเพศทุกวัย อยู่เย็นเป็นสุขครับอย่าเจ็บอย่าจน พ้นพยันอันตรายต่างๆที่จะเข้ามากล้ำมากลายคิดหวังจะกระทำการสิ่งใดรไซหากไปได้ชอบประกอบด้วยศีลธรรม ให้พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านครับจงสำเร็จจงสำเร็จ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ